จังหวัดลพบุรีประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่วัดอัมพวัน ตำบลบางขันหมาก อำเภอเมืองลพบุรี คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีร่วมกับจังหวัดลพบุรีประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ เก้า ณ วัดอัมพวัน ตำบลบางขันหมาก อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี โดยมีพระกิติยานะเมธีเจ้าคณะอำเภอเมืองลพบุรี เจ้าอาวาสวัดกลาง ประธานฝ่ายสงฆ์ นายวชิระเกตพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ประธานฝ่ายฆราวาส ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ เก้า ของจังหวัดลพบุรีโดยมีพระภิกษุ สามเณร ข้าราชการ ตุลาการ ทหาร ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ พุทธศาสนิกชนชาวลพบุรี ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติครั้งนี้ เป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงออกถึงความจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่ทรงมีต่อประสบนิกร ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่ออำนวยประโยชน์แก่อาณาประชาราษฎร์ ก่อให้เกิดความร่มเย็นแก่ประเทศชาติ และเพื่อเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นสถาบันหลักในสังคมไทย อีกทั้งเพื่อความเป็นสิริมงคลของปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า ซึ่งมหาเถรสมาคมโดยคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี ร่วมกับจังหวัดลพบุรีและสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลพบุรี ได้จัดพิธีดังกล่าวมาแล้ว เก้า ครั้ง โดยครั้งที่ สิบ ได้กำหนดจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดปากน้ำ ตำบลบางงา อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรีเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที จึงขอเชิญชวนหน่วยงานและประสบนิกรทุกหมู่เหล่า ร่วมพิธีดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกัน